ครับสวัสดีนะครับผมกับสองบ่าวอีสานเนาะพี่น้อง
เราเคยทำสกปรกทำไม่ดีต่อสิ่งนั้นเราทำ
มื้อนี้เหมือนเดิมพี่น้อง
ทิ้งขยะปฏิกูลลงในน้ำวันนี้เรามาขอขมาลาโทษแม่พระคงคากันสักก่อนเนาะอ่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านเนาะอ่ะเชิญนะใครจะทานส้มหวานมาที่หน้ากองอำนวยการนู่นแล้วไม่ผิดหวังหรอกนะ
แม่น้อยมาตักไข่อีกแล้ว มาเบิ่งกันพี่น้องว่าจะได้อะไร
เออไม่ผิดหวัง
เพราะว่าเดี๋ยวกลับบ้านบ่ไหวพี่น้อง
นะ มะม่วงก็มีมันแก้วก็เยอะนะมาช่วยกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันนะ
จับหลายๆ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยผมนิยมชมชอบก็คือเป็นไม้ประดับในงานงานไหนไม่มีพ่อค้าไม่มีแม่ค้านั่นหมายถึงว่างานนั้นมันมองแล้วมันจะปล่อยนะแต่ถ้ามีพ่อค้าแม่ค้าประดับสถานที่ภายในงานเยอะๆนะเราก็จะมีลูกค้าลูกขายมาอุดหนุนผู้คนก็จะวนไปเวียนมากันเยอะเป็นที่ชื่นอกชื่นใจฉะนั้นโฆษกไปที่ไหนก็จะประชาสัมพันธ์ตลอดว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเป็น
เอา บ่ตักขึ้นมาเนาะสิได้ติ ไม่ยังล่ะ
เป็นคนที่ว่าน่าเห็นอกเห็นใจ ดิ้นรนกันทุกคนทุกท่านนะบางคนลูกก็กำลังเรียนนะต้องกินต้องใช้เงินพ่อแม่ก็ดิ้นรนมาทำมาค้าขายกันไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลานอนนะอดหลับอดนอนก็ทำเพื่อใครและทำเพื่อลูกนะเออถ้าไม่มีลูกเราจะทำกันไปทำไมแก่แล้วมีเงินเดือน
เลิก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  แต่ภาพบรรยายด้วยพี่น้องเด้อ
คนละหกร้อยก็ชื่นใจแล้วล่ะ
เมียงยัง
สาธุจ้า
เขาบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าแล้วทำสีสันให้งานวัดนะครับ ให้แจ่มแจ้ง
อ่า
เรามีบุญนะครับพี่น้องเดินผ่านเข้ามาก็แวะซื้อแวะทำบุญด้วยกันนะครับ
ใช่ ครับ นี่แหละ เขาถึงบอกว่าเราไปที่ไหนอย่าไปสร้างศัตรูเราสร้างมิตรไว้เยอะๆนะเราไปไหนไม่อดไม่อยากนะ เออฉะนั้นแล้วการสร้างบุญสร้างกุศลก็เช่นกันนะเราไปที่ไหนเจอวัดที่ไหนเจอกองบุญที่ไหนทำเออบาทสองบาทเราก็ทำได้สิบบาทยี่สิบบาทเราก็ทำได้นะการสร้างบุญสร้างกุศลไม่มีใครบังคับเรานะ เราทำกันตามกำลังศรัทธาเขาไม่มีใครว่าเราสร้างคุณงามความดีใครล่ะที่จะมาว่าเรานะทำบาทสองบาทก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลแล้วละนะอาฉะนั้นพี่น้องท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับนะบุญกุศลนั้นทำกันได้ทุกวันไม่ใช่ว่าเออเมื่อวานฉันทำแล้วละนะแต่ถ้าแต่แต่ถ้าท่านกินข้าวตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้ท่านก็หิวแล้วละนะเออฉันใดก็ฉันนั้นบุญกุศลทำได้ทุกวันไม่ต้องทำกันวันละเยอะหรอกนะทำกันวันละสิบบาทยี่สิบบาททำทุกวันได้ทุกวันเหมือนเรากินข้าวเช้ากินข้าวกลางวันกินข้าวเย็นกินเวลาไหนก็อิ่มเวลานั้นฉันใดก็ฉันนั้นทำบุญเมื่อไหร่ก็ได้ เวลานั้นนะฉะนั้นพี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกท่านทำกันได้ทุกคนทำกันได้ทุกท่าน อ่ะ กรรมการบอกง่วงนอนแล้วทำพูดอย่างพระโฆษกไม่ง่วงเลยเนี่ย
ยังขึ้นหน้าตาจังซั่นไม่ได้เนี่ย
เออ เน่ ดูดูลูกทีมผมอะหัวหน้ายืนพูดอยู่มันก็ไม่น่าไปนอนกันไว้เรา เออถ้ามันได้อย่างนี้เจ๊
คอยคุมคอยคุม
เออเอาสาธุนะ อ่ะยังไงก็ ตอนนี้ก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้วกระทงก็อยากจะให้หมด
ได้เกลือ ได้เกลือ
เกลือแปลว่าไม่
ก็แต่แต่มันไม่หมดจริงๆใครก็ลอยฟรีเข้ามาเนอะ
คือว่าได้เกลือ
เคยได้ยินคำว่าแม่อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือไหม ได้เบอร์สี ไม่เคยได้พิมเสนเลย
เออ
อ้าว
ได้แต่เกลือ
อ่ะสาธุจ้านะ
เห็นแต่มาม่ากับขนม
อ่ะสำหรับพี่น้องใครยังไม่ได้ลอยกระทงนะก่อนจะไปหนูแวะมาลอยกระทงกันก่อนลูกลอยยังอ่ะ
รู้แต่หมดชอบกิน อันนี้ก็ชอบ ดีกว่าเมื่อวาน
ปีนี้ลอยกระทงยังลูกถ้ายังไม่ได้ลอยนี้มาลอยยี่สิบบาทเองลูกมาลูกมา อาสาธุจ้าสาธุนะอนุโมทนาบุญกับพี่น้องท่าน
เอาลอยกระทงกันก่อนแล้วดูหนูน้องยี่สิบบาทเองแล้ว
ทุกท่านนะ
แม่น
อาเชิญนะครับนะมาร่วมลอยกระทงสร้างศาลากันยี่สิบบาทยี่สิบบาททุกคนทุกท่านเลยนะลูกนะ
แม่นหน่วยเราเคลียร์หาหยังพี่น้อง
ยี่สิบบาททุกใบจ้า
เออ
มันแปลกกว่าหมู่เขาว่า
เมื่อวานนี้ท่านมีท่านมาลอยกันมันก็มีหลายราคาแต่วันนี้มีราคาเดียวเลยเลือกเอาเลยลูกยี่สิบบาททุกกระทงนะ
ราคาเดียวเลย
วันนี้ที่แม่สหรัฐ
อาเชิญนะครับเอามาเร็วเข้ามาเข้ามาเลือกอันไหนก็ได้ทางโน้นก็ได้ทางนี้ก็ได้ยี่สิบบาททุกอย่างเลยจ้ะ
ใช่ครับ
นะอาเชิญนะครับร่วมบุญร่วมกุศลลอยกระทงสร้างศาลาให้กับวัดใหม่ถ้ำแก้วมาเลยลูกเข้ามานะลอยกระทงกันลูกนะคนละยี่สิบบาทยี่สิบบาททำบุญสร้างศาลากับวัดของเราปัจจัยใส่ตู้เลยลูกนะตั้งจิตอธิษฐานจบอธิษฐานให้ดีแล้วก็หย่อนใส่ตู้ลงไปนะสาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยจากขนาดหลวงพี่ก็ยังลอยเลยใช่ไหมนะ อาสาธุจ้ะขอให้โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านเลยนะ อาจจะได้มีโอกาสได้ลอยกระทงกันนะก็ขอเชิญเชิญเจริญศรัทธาเชิญเชิญพี่น้อง
เบิ่งสีหนาวเด้อพี่น้องว่าได้รางวัลใหญ่บ่เบิ่งสีหนาวโลดแต่ละคน
สาธุชนมีจิตศรัทธาทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะมาแล้วก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันยังไม่ปิดกองบุญนะยังเปิดโอกาสให้พี่น้องได้ร่วมลอยกระทงกันอยู่เพราะว่านี้เป็นวันสุดท้ายของงานกันแล้วนะ
นั่น แก้วสองใบ สามใบ สี่ใบ
ก็อยากให้พี่น้องได้
ใช่ครับเชิญรับกาแฟเลยครับ
ขนมอันนี้
เร็วเร็วเร็ว
อีหลามากิน
วิ่งเล่น
ไปรับกาแฟคนอื่นรับเดี๋ยวจะไม่อร่อย
เขาได้แก้วครบคนแล้ว เขาได้แก้วครบคนแล้วเอาไปแบ่งปัน
ขอรับหน่อยรับหน่อย
อาเชิญนะครับนะอ่าร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ทุกคนทุกท่านนะ
เหรอแม่
เออกระทงฮะ เออเอาละ ใครเข้ามาก็ไม่อะไรแล้วแต่เอกมานี่สงสัยจะได้กำไรกลับบ้านกว่าเรา
ได้แก้วสั่นพลาสติกคักๆเนาะพี่น้อง
เดินผ่านไปผ่านมาก็ที่หลวงพ่อชอบใจ
ไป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 
นะลอยกระทงกันได้นะตอนนี้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวน้องๆทุกท่านเลยนะครับก่อนจะไปก็จะแวะมาลอยกระทงกันก่อนนะอ่าอุดหนุนพ่อค้าขายส้มขายมันแก้วขายมะม่วงเด้อนะอ่ะอุดหนุนกันทุกร้านแหละช่วยๆกันนะช่วยๆกันนะ ไม่อยากให้พ่อค้าแม่ค้าขนของกลับบ้านหนักๆหรอกนะช่วยกันซื้อกันให้หมดเลยนะเออพ่อค้าจะได้สบายใจนะ
พี่น้อง
ไม่มีของกินกลับบ้านนะครับก็ให้เหลือรถเหลือร้านกลับบ้านพอ
เบิ่งเอาผมเนาะ พี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะกินหยังพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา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  ไอ้มันได้เศร้าอยู่ คุณมันพ่ออยู่พุ่น ไม่หยังไม่หยัง เอ้ย เพี่เพี่เพี่ไทยครับพวกพี่ ครับผม เดี๋ยวพาพาหาไปหน่อยว่าหิวเข่าวว่าสั่นพี่น้อง อ่าเอาเปิดเปิดกล้องให้นะครับ ขอตุ้ยไทยเพื่อนนะ ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนนะครับผมเนาะเดี๋ยว พาไปหน่อย <laughs> กินข้าวก่อนเพราะอยากเขา ถ่ายรูปกันเป็นซิปแป๊บนึงนะครับผมเนาะครับคลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม